เออพี่พี่คะ คนที่ไม่ออนเขาคือใครคะ
อ๋อเขาชื่อมิลินจ๊ะ
โอเค เขาวงเล็บเปิดทำไงดีเข้ามาวันแรก ฉันก็ชอบเขาแล้ววงเล็บปิด
กว่าจะมานะมึง
กูเพิ่งขี้ค่ะ ว่าแต่คนนี้ใครอ่ะ
อ๋อเด็กใหม่นะ
สวัสดีค่ะพี่หนูชื่อวาว่าอายุสิบห้าค่ะ
อ๋อพี่ชื่อมิรินนะอายุสิบหกยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ฉันชื่อเอมนะฉันยังไม่ได้บอกชื่อเธอเลย
พี่ชื่อมาอยู่นะ
โอเคค่ะพี่พี่
เล่นเกมไหม ให้น้องเลือกเลย
เอาดิ
หนูเพิ่งหัดเล่นนะคะ อยากเลยแม่กระโดดสองคนค่ะพี่พี่
ได้สิ
ใครคู่ใครว่า
มึงกับกูมาส่วนมิลินแกคู่กับน้องนะ
โอเคจ้าฮ่าฮ่าฮ่า
หนูเข้าเกมรอนะคะ
โอเค
พวกแกว่าน้องเขาแปลกๆไหม
หือก็ไม่นะ
ไม่นะ ฉันว่าน้องน่ารักออก
ฉันว่ารีบเข้าไปเล่นเกมเถอะเดี๋ยวน้องเขารอนาน
โอเค
One hour.
สนุกมากเลยค่ะพี่พี่พี่มิลินเล่นเก่งมาก
ขอบคุณนะคะ คนสวยวงเล็บเปิดเฮ้ยนี่เราพูดอะไรไปว่าวงเล็บปิด
ฮะเมื่อกี้มึงพูดไร
วงเล็บเปิดเฮ้ย หรือว่าเขามีใจว่าวงเล็บปิด
ทำไมเธอหน้าแดง
เออไม่มีไรค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันไปนอนแล้วนะ
โอเคจ้าฝันดี
ฉันไปละ
วงเล็บเปิดดีเลยทุกคนออกกลุ่มไปหมดแล้ววงเล็บปิด เออพี่คะ
มีอะไรเปล่า
เออคือหนูชอบพี่
เออคือพี่ก็ชอบน้อง
วงเล็บเปิดฮะนี่เขาชอบเราจริงๆเหรอวงเล็บปิด
พี่ไปนอนก่อนนะ
ค่อยขอเป็นแฟนแล้วกัน
Twenty-four hours.
มาคนแรกวะ พูดถึงก็มาเลย
อะไรของมึง
เปล่า
สวัสดีค่ะทุกคน
ดีจ้า
ดีจ้า
ไอมิลินยังไม่ตื่นเลยว่ะ
มาแล้วว่ารอนานไหมเพิ่งกินข้าวมา
ไม่นานเลย
เอ็นนี่ทุกคนหนูมีอะไรจะบอก
อะไร
อะไร
คือหนูชอบพี่มิลินค่ะ
ฮะ
เออพี่ก็ชอบน้อง
ไว้ต่อตายต่อเพื่อนฉันจะมีแฟนแล้ว
เป็นแฟนกันไหมคะ
ได้สิ
โอ้ยฉันไม่อยากอยู่กลุ่มนี้และเหม็นความรัก
จริงฮ่าฮ่าฮ่า
ในวันข้างหน้าเกย์อาจจะมีก็ได้นะอุ๊บ
เออก็ได้วะ
จบแล้วจ้า